สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานตาณฑวะก็เชิญทุกท่านนะคะ พบกับอัญมณี หินมงคลนะคะ หินสีต่างๆ และอานุภาพของเขาว่าจะมีมงคลกับผู้ที่สวมใส่อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโกเมนค่ะ โกเมนเนี่ยมีศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Garnet นะคะ เป็นอัญมณีสีแดงเข้มนะคะ มีลักษณะแวววาวระยิบระยับสวยงามมาก เป็นอัญมณีที่ทำให้ชีวิตของเรานี่มีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอัญมณีประจำเดือนมกราคมค่ะ โกเมนเนี่ยด้วยความสวยของสีแดงอะนะคะ ถือกันว่าเป็นหินแห่งความรักนะคะ มีพลังช่วยระงับความไม่สบายใจ ช่วยฟื้นฟูร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเราได้นะคะ โกเมนเนี่ยก็เป็นคริสตัลนะคะ สีแดงสดร้อนแรง จัดได้ว่าเป็นคริสตัลที่เก่าแก่ที่สุด ที่ใช้สำหรับการปกป้องจิตวิญญาณนะคะ ในประวัติศาสตร์เนี่ยชื่อของโกเมนนะคะ Garnet เนี่ยมาจากภาษาละตินนะคะ แปลว่าทับทิมนั่นเอง ผลทับทิมนะคะ เนื่องจากว่าโกเมนเนี่ยเป็นคริสตัลที่มีลักษณะคล้ายเมล็ดของผลทับทิมนะคะ มีรสชาติแสนอร่อยนะคะ บางครั้งก็ถูกเรียกว่า carbuncle นะคะ มันแปลว่าถ่านไฟ เพราะว่าตัวคริสตัลเนี่ยดูมีสีแดงแล้วก็เหมือนกับร้อนระอุมีเปลวไฟอยู่ภายในอยู่เสมอนะคะ โกเมนนี่มีความหมายทางจิตวิญญาณคือเป็นศูนย์รวมของพลังแห่งไฟนะคะ เป็นความหลงไหล ความคิดสร้างสรรค์ ความแข็งแกร่งนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในธาตุทั้ง4ก็คือดินน้ำลมไฟนะคะ โกเมนเนี่ยถือเป็นตัวแทนแห่งไฟ เขาเป็นตัวแทนทางจิตวิญญาณของการเปลี่ยนแปลงและการแปรสภาพนะคะ เพราะว่าการแปรสภาพเนี่ยนะคะ โดยมากเนี่ยจะใช้ไฟเป็นตัวต้นหมายถึงเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดการแปรสภาพขึ้นได้อะนะคะ กล่าวกันว่าหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ เราควรใช้ธาตุไฟช่วยในการเปลี่ยนแปลงนั้น จึงนิยมใช้โกเมนเนี่ยช่วยในการเพิ่มความเคลื่อนไหวและการสั่นสะเทือนภายในร่างกายของเรานะคะ โกเมนเนี่ยจะช่วยแยกพลังงานที่หยุดนิ่ง แล้วก็เปลี่ยนตัวเราให้เราเนี่ยสามารถกลายเป็นคนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เราใฝ่ฝันแล้วก็ปรารถนาที่จะเป็น โกเมนเป็นหินแห่งความกล้าหาญนะคะ โกเมนแสดงถึงการก่อตัวของกิเลสตัณหา เป็นอัญมณีที่สวมใส่ได้ทุกเพศนะคะ เป็นเครื่องมือในการเพิ่มความดึงดูดนะคะ เพิ่มความใคร่ โกเมนจะช่วยควบคุมพลังงานทางเพศนะคะ ในฝั่งที่ดีต่อสุขภาพ และเปรียบกับพลังงานของเทพเจ้าก็คือวีนัสนะคะ หรืออโฟรไดต์นะคะ ซึ่งเป็นเทวีแห่งความรัก หรือเป็นพลังงานแห่งคิวปิดหรือกามเทพนั่นเอง การฝึกฝนทางจิตโดยใช้โกเมนหรือการฝึกตันตระเป็นประจำทุกวันนะคะ จะทำให้มีความกล้าหาญทางเพศมากขึ้น มีความมั่นใจนะคะ มีความสามารถในทางเพศตามธรรมชาติมากขึ้น พลังภายในคริสตัลโกเมนเนี่ยจะช่วยโทษนะคะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนนะคะของเลือดลมต่างๆนำไปสู่ความไวต่อสัมผัสนะคะ จะเพิ่มความปรารถนาในยามที่คุณใกล้ชิดกับคู่รักนะคะ และโกเมนก็ยังแสดงถึงพลังของจักระศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ใช้เพื่อพัฒนาความสนใจนะคะ แล้วก็มาช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ การใช้โกเมนเป็นประจำเนี่ยจะทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในกิจกรรมประเภทศิลปะนะคะ การแสดงตัวตนภายในออกมา การใช้คำพูด รูปภาพ ความคิด ท่วงทำนอง และความงามในรูปแบบอื่นๆ โกเมนจะช่วยกระตุ้นสมองให้เกิดแนวคิดในรูปแบบใหม่นะคะ คุณสามารถตั้งโกเมนไว้บนโต๊ะทำงาน หรือสวมใส่เป็นเครื่องประดับนะคะ เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงพลังงานสร้างสรรค์ภายในของคุณเอาไว้อยู่เสมอ นอกจากนี้โกเมนยังเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งและพลังของบุรุษนะคะ ผู้ที่เชื่อในพลังของมันและใช้มันเป็นประจำทุกวันนะคะ จะรู้สึกว่ามีความกล้าเสี่ยงมากขึ้นนะคะ เช่นการสมัครงานใหม่ไปจนกระทั่งการขอเดทนะคะ โกเมนเนี่ยเขาจะตอบรับความปรารถนาภายในตัวคุณนะคะ แล้วก็สามารถแปลเปลี่ยนความปรารถนาให้กลายเป็นการแสดงออกในโลกแห่งความเป็นจริงขึ้นมาได้ โกเมนนี่มีความสวยงามนะคะ อย่างที่กล่าวแล้วนะคะ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เปลี่ยนให้คุณเป็นคนเข้มแข็งมีพลังสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถมีความหลงไหลได้ในสิ่งในแบบที่คุณอยากจะเป็นนะคะ ต่อมาเรามาดูคุณสมบัติของโกเมนกันค่ะ โกเมนเนี่ยมีองค์ประกอบทางเคมีนะคะ เขามีประกอบด้วยซิลิคอนบางส่วนนะคะ เขามีสูตรเคมีเอาไว้นะคะ ตามที่เห็นนี้เลย แล้วก็มีประกายระยิบระยับที่สวยงามนะคะ เป็นหนึ่งในหินที่สวยที่สุดนะคะ สีที่พบบ่อยที่สุดของโกเมนจะเป็นสีแดง แต่ก็มีสีอื่นที่แตกต่างกันนะคะ เช่น สีน้ำตาลแดง สีชมพู สีส้ม สีเขียว สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็มีสีม่วงแดงด้วยนะคะ เราขุดพบโกเมนบ่อยนะคะ ที่ออสเตรเลีย โทษนะคะ ที่ออสเตรีย ฮังการี แคนาดา บราซิล แอฟริกาใต้ และอินเดียนะคะ นอกจากนี้นะคะ โกเมนที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเป็นโกเมนสีเขียวค่ะ ต่อมาดูเราประโยชน์ของการใช้โกเมนนะคะ โกเมนเนี่ยนิยมใช้เป็นการชำระล้างพลังงานในร่างกายของเรานะคะ ใช้กำจัดสารพิษและฟื้นฟูร่างกายให้กลับมามีสภาพที่สดชื่นและมีพลังนะคะ โครงสร้างผลึกของโกเมนสีแดงเนี่ยช่วยชำระร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณได้ทำให้เรามั่นใจว่าเราทำงานได้เต็ม 100% อยู่ตลอดเวลา ใช้ฟื้นความสมดุลในร่างกายของเรานะคะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและได้รับการปกป้อง ต่อมาประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยสร้างแรงบันดาลใจนะคะ สร้างเสริมอำนาจและก็ยกระดับความคิดที่สูงขึ้นนะคะ คุณสามารถใช้ประโยชน์ในความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากพลังของหินโกเมนนี้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถแสวงหาความหมายในการใช้ชีวิตนะคะ พลังสร้างสรรค์ของคุณจะบรรลุผลนะคะทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา ต่อมานะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยควบคุมความแข็งแกร่งภายในจิตใจนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมอวัยวะที่แข็งแรงนะคะ เพิ่มระบบไหลเวียนเลือด แล้วก็สุขภาพโดยรวม นอกจากนี้ยังสามารถปลดปล่อยพลังทางเพศได้นะคะ สามารถส่งเสริมความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งและยั่งยืนนะคะ ช่วยเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความหลงไหลแล้วก็แรงบันดาลใจ โกเมนเป็นหินที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำสมาธิและก็การตระหนักรู้ถึงจิตแห่งจักรวาลนะคะ สามารถช่วยให้คุณเชื่อมต่อถึงพลังงานทางจิตวิญญาณได้ง่ายขึ้นด้วย ประโยชน์ข้อสุดท้ายก็คือโกเมนช่วยให้คุณปลอดภัยจากฝันร้ายนะคะ แล้วก็ความหวาดกลัวในยามค่ำคืน โดยเฉพาะการเดินทางนะคะ แล้วก็จะช่วยปกป้องคุณให้ปลอดภัยตลอดการเดินทางได้ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้นะคะ เราใช้โกเมนอย่างไร เราสามารถใช้โกเมนเป็นเครื่องรางป้องกันที่ทรงพลังนะคะ เพราะว่าโกเมนนี่มีความสวย เมื่อสวมใส่แล้วก็มีความสง่างามอีกด้วย การใช้โกเมนเมื่อนั่งสมาธินะคะ เราสามารถใช้โกเมนลักษณะที่เป็นหินที่ใช้ถือนะคะ หรือว่าซื้อเป็นสร้อยประคำมาลานะคะ ที่สามารถจะสวมใส่หรือว่าถือหรือว่านับในการนั่งสมาธิได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือสวมใส่เป็นเครื่องประดับนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิยมใช้เป็นที่แขวนในระดับหัวใจนะคะ จะช่วยรักษาร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณของคุณ ส่วนการดูแลรักษาโกเมนนะคะ เขาให้ล้างด้วยการวางไว้ใต้น้ำไหลนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย 3 นาทีนะคะ เพื่อชำระล้างพลังงานเชิงลบออกไปและทำให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ ควรจะวางโกเมนไว้กับคริสตัลหรือหินอื่นๆนะคะ เพราะว่าหินอื่นๆเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นพลังของโกเมนให้มีพลังแรงมากขึ้นนะคะ ต่อมาเรามาดูอานุภาพของโกเมนกับความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จเนี่ยเป็นของผู้ที่มีจิตใจที่พร้อมและก็เข้มแข็งนะคะ และการตัดสินใจที่ดีเยี่ยมในครั้งสำคัญสำคัญเนี่ยจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในอาชีพธุรกิจหรือว่าความก้าวหน้าของคุณ โกเมนเนี่ยสามารถนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยได้ เพราะว่าเขาจะช่วยให้คุณมีกรอบความคิดที่ถูกต้อง ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ความมั่นใจ คุณจะสังเกตเห็นพลังใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีสำหรับคุณ พลังของโกเมนช่วยให้คุณเจรจาธุรกิจได้อย่างมั่นใจ พลังของหินก้อนนี้จะช่วยดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดนะคะ เขาจะเตือนให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีความรู้สึกขอบคุณอยู่เสมอ คือทำให้เกิดความคิดในเชิงบวกนะคะ ถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งแล้วก็ใหญ่โต แต่ก็ทำให้เรามีความนอบน้อมถ่อมตัวอยู่ด้วย โกเมนนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญนะคะ เป็นแรง support เป็นการสนับสนุน แล้วก็เป็นความแข็งแกร่ง เมื่อคุณมีพลังของโกเมนแล้วเนี่ย ความสำเร็จทั้งหลายก็เป็นจริงขึ้นมาได้นะคะ คุณจะสามารถโอบรับความสามารถของคุณได้อย่างเต็มที่ แล้วก็นำความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของคุณ นอกจากนี้นะคะ โกเมนยังจุดประกายความทะเยอทะยานของคุณได้อีกด้วย คุณจะสง่างามโดยที่ไม่ทิ้งความถ่อมตัวนะคะ เกิดความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอน ทำให้คุณเนี่ยมีความใฝ่ฝัน และความใฝ่ฝันของคุณก็กลายเป็นความสำเร็จ โกเมนจะช่วยปกป้องคุณจากการโจมตีของผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ถ้าเราใช้หินประจำกายเป็นประจำแล้วเนี่ยมีหินคู่ใจเนี่ย เราจะรู้ว่าใครไม่หวังดีต่อเรานะคะ การตอบสนองของเขาอาการต่างๆ พลังงานของเขาเนี่ยจะคอยเตือนเราว่าในสถานที่นี้หรือบุคคลนี้ที่เรากำลังสัมผัสอยู่เนี่ยมีความไม่หวังดีเกิดขึ้น ถ้าเราไม่สามารถวางโกเมนเอาไว้ในสถานที่ทำงานของเราได้นะคะ ก็แนะนำให้พกไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าเสื้อ เพื่อให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีความสุขค่ะ ต่อมาเรามาดูโกเมนกับความรักความสัมพันธ์นะคะ โกเมนเนี่ยสามารถรักษาเสริมสร้างหรือปรับปรุงความสัมพันธ์ของคุณได้ สีแดงเนี่ยเป็นสีสัญลักษณ์ของความรักที่แข็งแกร่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติก มีพลังแห่งความปรารถนานะคะ โกเมนเนี่ยเขาจะช่วยลดความวิตกกังวลต่างๆในเรื่องความรักนะคะ เสริมสร้างความมั่นคงทำให้รู้สึกปลอดภัย ความรักของคุณก็จะจริงจังและก็ยั่งยืนมากขึ้นนะคะ โกเมนจะช่วยให้ทั้งคุณและคู่รักของคุณเนี่ยซื่อสัตย์แล้วก็มุ่งมั่นในความสัมพันธ์ และถ้าหากคุณยังเป็นคนโสดนะคะ โกเมนจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่คุณปรารถนา โกเมนช่วยรักษาความสมดุลของเหตุผลและหัวใจนะคะ ฝรั่งเรียกว่า head and heart นะคะ หมายความว่าเราเนี่ยบางคนเนี่ยไม่สามารถจะรักษาเหตุผลแล้วก็ความต้องการเอาไว้ในสมดุลได้นะคะ โกเมนเนี่ยเขาจะช่วยรักษาความสมดุลในข้อนี้นะคะ ทำให้หัวใจแล้วก็เหตุผลของคุณเนี่ยสมดุลอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ควรจะใช้โกเมนในช่วงเวลาที่โรแมนติกของคุณนะคะ หากคุณเพิ่งเลิกรากับใครสักคนนะคะ และต้องการเคลียร์ภาพภาระต่างๆนะคะ อารมณ์ต่างๆที่ขุ่นมัวที่คุณเก็บไว้นะคะ อยากจะเคลียร์มันออกไปซะ เพื่อที่คุณจะได้เปิดรับคนใหม่เข้ามาในชีวิตอย่างปลอดภัยและมั่นใจนะคะ ก็ขอแนะนำว่าคุณควรจะพกพาโกเมนติดตัวเอาไว้เลยค่ะ นอกจากช่วยชำระพลังงานทางลบออกไปนะคะ โกเมนก็ยังช่วยจุดประกายความตื่นเต้นความมีชีวิตชีวาให้กับคุณในช่วงที่มีความรักอีกด้วยนะคะ อย่างที่กล่าวข้างต้นนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีว่าเนี่ยคือ Love Stone นะคะ โกเมนเป็นหินแห่งความรัก เขาจะช่วยรักษาใจที่แตกสลายนะคะ บรรเทาความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่เกิดจากการแยกทางที่เจ็บปวดนะคะ หรือว่าท่านที่มีความทุกข์ด้วยการจากไปของคนรักอย่างไม่คาดคิดนะคะ โกเมนก็จะช่วยเยียวยาความรู้สึกของคุณได้ พลังของโกเมนเนี่ยสามารถทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึกสะดวกสบาย ท่ามกลางอารมณ์และเหตุการณ์อันไม่คาดคิดต่างๆนะคะ อัญมณีนี้เนี่ยจะสร้างมิตรภาพที่ทรงพลังนะคะ สร้างความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยจุดไฟความหลงไหลนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูความรักที่ขาดหายไปให้กลับคืนมาได้ดีอีกด้วย ต่อมาเรามาดูนะคะ โกเมนนี่มักจะนิยมใช้กับคริสตัลหรือหินอื่นๆนะคะ คริสตัลที่ดีที่สุดที่จะผสมผสานกับโกเมนเพื่อให้ความรักโรแมนติกนะคะ ก็มีรายการตามนี้เลยนะคะ Rose Quartz นะคะ Carnelian Clear Quartz Peridot นะคะ Peridot นี่เป็นหินสีเขียวนะคะ Red Aventurine มรกต Lapis Lazuli นะคะ เมื่อใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยจะเสริมสร้างความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ช่วยให้เรื่องความใกล้ชิดนะคะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงในทุกด้านนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ทำให้คุณมีพลังดึงดูดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพบรักแท้ได้ง่ายขึ้น คริสตัลที่ดีที่สุดที่ใช้ร่วมกับโกเมนเพื่อการปกป้องและความปลอดภัยนะคะ ได้แก่ Iolite Red Aventurine นะคะ Turquoise Jasper สีแดง นิลนะคะ หินตาเสือ Tiger Eye นะคะ Malachite Fluorite Carnelian และก็ Agate นะคะ แต่ถ้าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ ให้ใช้โกเมนร่วมกับ Goldstone นะคะ Jasper แดง Hematite Citrine Agate แล้วก็ Aventurine ค่ะ แต่ในยามที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็ให้ใส่โกเมนร่วมกับ Garnet นะคะ Jasper แดง Sodalite พลอยโมลาหรือว่า Onyx นะคะ Moonstone Malachite Serpentine และ Citrine ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะบทสรุปของโกเมน โกเมนเนี่ยมีความสวยนะคะ โดดเด่นอยู่แล้วด้วยสีแดงนะคะ เป็นหินแห่งความมุ่งมั่น มีคุณสมบัติในการรักษาเยียวยานะคะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาตนเองและก็ชีวิตของคุณนะคะ สามารถช่วยให้คุณเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยความคิดเก่าๆนะคะ อะไรที่คุณไม่ชอบเนี่ยเขาสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ เสริมความมั่นใจให้คุณได้มากขึ้นนะคะทำให้คุณเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตด้วยความแน่วแน่และกล้าหาญนะคะ เปิดชีวิตของคุณออกไปสู่โอกาสความสำเร็จใหม่ๆได้อย่างมากมายนะคะ โกเมนเนี่ยเขาช่วยควบคุมการไหลเวียนของพลังงานนะคะ ส่งผลดีต่อสติปัญญาอารมณ์และร่างกายที่ดีขึ้นนะคะ ช่วยปกป้องพลังจิตแล้วก็การบำบัดทางจิตวิญญาณได้อีกด้วย โกเมนก็จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ ช่วยเติมเต็มชีวิตด้วยพลังนะคะทำให้คุณแข็งแกร่งและมั่นใจ มีคุณสมบัติในการรักษาเยียวยาอารมณ์ที่เจ็บปวดแล้วก็สิ้นหวังนะคะ โกเมนให้ความสามารถความกล้าหาญและความแข็งแกร่งนะคะทำให้คุณกล้าเผชิญกับความท้าทายด้วยพลังเชิงบวกแล้วก็เสริมสร้างแรงบันดาลใจค่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับหินโกเมนนะคะ จะเห็นว่าเป็นหินที่ทำให้เราเนี่ยผลักดันเราออกไปทางด้านนอกนะคะ ในขณะที่หินบางชนิดเนี่ยเสริมสร้างพลังแข็งแกร่งที่อยู่ภายในทำให้เกิดความตระหนักรู้ แต่ตัวนี้เขาเป็นหินที่ active ทำให้เราเนี่ยก้าวออกไปข้างหน้าเติมความฝัน เพิ่มความดึงดูด เพิ่มพลังทางเพศทำให้คุณมีความน่าสนใจและมีเสน่ห์ทำให้เราเกิดความมั่นใจตนเอง มีระเบียบวินัยนะคะ ก็ทีนี้เราก็เลือกดูนะคะว่าหินชนิดไหนที่เหมาะกับเราในสถานการณ์แบบไหนนะคะ เพื่อที่เราจะหยิบจับใช้สอยได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ วันนี้ทีมงานตาณฑวะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นความรู้ที่มีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วก็พบกันในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ